ทำอย่างไรถึงจะเก่งเรียนนะครับ มีเคล็ดลับทั้งหมด แปด ข้อครับ ข้อที่ หนึ่ง คือฝึกสมาธิใน สาม นาที โดยการหายใจครับ หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม และหายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ทำแบบนี้เนี่ยนะครับประมาณ สาม นาที จะเป็นการปรับอารมณ์ และทำให้เรามีสมาธิมากขึ้นครับ ข้อ สอง เป็นคนช่างสังเกต ตั้งคำถาม และหาคำตอบเตรียมเอาไว้ เวลาเห็นอะไร ให้ตั้งคำถามไว้เลยครับทำไมถึงมีไอ้นี่ มีไว้ทำอะไร ใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง มีอย่างอื่นอีกไหม พวกนี้จะเป็นการทำให้สมองตื่นตัว และพร้อมที่จะรับรู้ต่อไปครับ ข้อ สาม ฝึกอ่าน จับใจความสำคัญ แล้วก็ฝึกอ่านเร็วครับ เนื่องจากเราตั้งคำถามไว้แล้ว เวลาเราอ่านหนังสือ เราจึงคิดว่าคำตอบมันคืออะไรนะ ก็ทำให้เราเนี่ยมีสมาธิจดจ่อกับการหาคำตอบ เมื่อได้คำตอบแล้วข้อมูลเหล่านั้นจะเข้าสมองแบบทันทีทันใด แล้วก็จำได้แม่นเลยครับ สำหรับการอ่านเร็วนั้นเนี่ยวิธีง่ายๆเลยนะครับ ใช้นิ้วช่วยชี้ครับ ชี้แล้วก็เคลื่อนไปอย่างรวดเร็ว จึ๊ก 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 เพื่อจะเป็นการนำสายตาทำให้ตาของเราเนี่ยอ่านตามนิ้วมือที่กำหนด คนที่ไม่รู้ว่าอ่านเร็วแค่ไหน แรกๆเราก็ทดลองดูนะครับ ใช้นิ้วเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วลองจับเวลาดูว่าใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ในย่อหน้านั้น เสร็จแล้วเราลองอ่านใหม่อีกครั้งหนึ่งโดยใช้นิ้วเลื่อนให้เร็วขึ้นครับจังหวะอยู่ที่เราครับ เคล็ดลับข้อ สี่ ครับ ฝึกฟังจับใจความสำคัญ และจำได้อย่างทันท่วงทีเลยครับ ขณะที่เราฟังอยู่นั้นเนี่ยเรามีคำถามอยู่ในใจว่า เอ๊ะ คนพูดเขาจะพูดเรื่องอะไรนะ ทำไมเขาถึงพูดนะ แล้วเราหาคำตอบ เมื่อไหร่ก็ตามที่ข้อมูลที่เป็นคำตอบเข้ามาในสมองเราปุ๊บ เราจะจำได้ทันทีเลยครับ โดยไม่ต้องฟังซ้ำ เคล็ดลับข้อ ห้า ฝึกพูด การพูดให้คนอื่นฟังมีประโยชน์สองต่อครับ อันที่หนึ่งเราเข้าใจ อันที่สองเพื่อนก็เหมือนกับถูกติวไปด้วย ก็เหมือนกับยิงกระสุนนัดเดียวได้นกสองตัวเลยครับ เคล็ดลับข้อ หก ฝึกเขียนอาจจะจดโน้ตย่อด้วยสิ่งที่เราเชี่ยวชาญ เช่นการใช้ mind map จดเป็น bullet ก็ได้นะครับ จดเป็นไดอะแกรมก็ได้ การเขียนเนี่ยส่วนหนึ่งต้องคิดว่าเนื้อความที่เราจะสื่อสารคืออะไร อีกส่วนหนึ่งก็คือการเขียนออกไปเพื่อสื่อสารแล้วเนี่ยตายังมองเห็นสิ่งที่เราเขียนออกไป ทำให้สมองเหมือนกับเรียนซ้ำอีกชั้นหนึ่งด้วย เคล็ดลับข้อ เจ็ด คือฝึกใช้งานอยู่ตลอดเวลา อาจจะมีการฟังพูดอ่านเขียนสลับไปมานะครับ หรือใช้ทั้ง สี่ อย่างเลยก็ได้ สมองจะประมวลผลเข้าด้วยกันนะฮะ เป็นลักษณะการทำงานแบบ parallel หรือคู่ขนานกัน ยิ่งมีหลายกิจกรรมในเวลาเดียวกัน จะยิ่งทำให้สมองเนี่ยมีการบูรณาการเนื้อหานั้นเข้าด้วยกันอย่างแนบแน่นขึ้น แล้วทำให้เซลล์สมองของเรามีการแตกฉานออกไปดียิ่งขึ้นครับ ทำให้จำแม่นยิ่งขึ้นอีก เคล็ดลับข้อ แปด ฝึกใช้ ไอ ที กับภาษาครับ ขณะนี้เนี่ยเรามีมือถือเรามีโน้ตบุ๊กโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ เอ ไอ ครับ เราใช้ ChatGPT หรือ Gemini มาช่วยในการเรียน ทำให้เราเนี่ยสามารถเรียนรู้กว้างขวางยิ่งขึ้น การที่เราเรียนโดยใช้ภาษาอื่นด้วยนะครับ ก็ทำให้เราเนี่ยมีมีดหลายเล่มในการอ่านอาหารสมองครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ทั้ง แปด ข้อ รับรองครับ ไม่นานเกินรอ พวกเราจะเก่งทุกคนเลยครับ
ความรู้ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ มหาวิทยาลัย มหิดล ปัญญาของแผ่นดิน